นี่ครับ ใส่มันทั้งนั้นเลยครับ ขมมันล้ำดีเลยเนี่ยบอกให้ จิ้มแจ่วอีกหน่อย ครับก็สวัสดีนะครับนะคลิปนี้มากินต้มเปรตปลาไหลนะครับนะก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัย ปลาไหลด้วยนะครับนะขอโทษมันตัวใหญ่อีหลีครับขนาดที่อายุหลายปีก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับที่มากินเป็นอาหารนะครับแล้วก็ขอโทษขออภัยคนมากินปลาไหลด้วยนะครับนะ มากินข้าวแลงกันครับ ต้มเปรตปลาไหลตัวใหญ่นะครับผมก็เพิ่งเคยกินตัวใหญ่ขนาดนี้ครั้งแรกคือกันนะครับนะ ปกติผมเสียแต่ตัวน้อยๆมาต้มนะ มื้อนี้ก็อยากลองเบิ่งตัวใหญ่มันสิเป็นจังไดนะเนื้อมันก็สิหลายแท้สิหวานจุ้ยๆแท้เอามาลองเบิ่งครับ ต้มจนน้ำแห้งเลยครับผมว่ามันตัวใหญ่หลายผมย่านมันบ่เปื่อยนะ ต้มจนแห้งเลย ไม่เติมน้ำสองรอบ ต้มใส่ใบส้มโมง ข่าอ่อนๆครับ เปื่อยดีครับ โอ้ยฮ้อนฮ้อนเห็นปะควันหายๆอยู่ อ๋อลืมก็ต้องขอโทษขออภัยพระเณรที่วัดผมนะครับที่หิวข้าวนะครับ เมื่อนั้นมีเณรมาคอมเมนต์แบบ โยมบาปนะทำให้อาตมาหิวข้าวสันว่า ไม่ละจะมาเบิ่งตอนเด็กเนาะ ใจเย็นครับใจเย็นครับ มันฮ้อนอยู่ นี่ มันแซ่บมันครับ แทบสิบ่เหลือน้ำให้สดเลยมันแห้งข้างใน เติมน้ำสองรอบนะนี่ท่านเติมอีกผมยำมันเสียรสชาติไงผมเลยว่าเติม น้ำมันแข็งเสียจังนัว ใหญ่คักใหญ่แน่ครับ ใหญ่หลายเป็นตะยานเนาะ โอ้เบิ่งเนื้อมัน สุดยอด รอกินใส่มันกันครับของแซ่บ โอ้เบิ่งฟังคำหักกระดูกมันนะดังแกะมันนึงวะ โอ้เบิ่งใส่มันก่อนครับ โอ้ ผมนี่คือกินแต่ใส่มันก็คือสิอิ่มแล้วนะใส่แย่ข้างหลายครับ โอ้ปลานั้นก็เปื่อยอยู่เลยนะ แซ่บครับ ใส่ใหญ่สิละโอ้ยเสียงแซ่บ ขมอำล่ำเหลียวนี่ อันนี้วันตับมันนะครับนะเลือดมันครับ ริมเลือดมัน เอาซึ่งกินเขาคำหน่อยนี่นะครับนะสไตล์ผมก็เป็นซี่นะครับนะ กินไปเรื่อยๆ ผมกำลังคิดว่าจังไรสิเลาะ ใส่มันออกมาได้ โดยสวัสดิภาพ บ่ให้มันขาดโอ้ย โอ้ สุดยอดมากเลยสาระ โอ้ นี่ครับ ใส่มันทั้งนั้นเลยครับ ขมมันล้ำดีเลยเนี่ยบอกให้ จิ้มแจ่วอีกหน่อย ยำกึดๆได้ดิ คาที่เครื่องที่ผมใส่ลงไปเนี่ยสามารถกินได้ทุกอย่างเลยครับ สมุนไพรนั่นเลย แต่ว่าใส่ปลาไหลสุดยอดเลยนะครับขมนิดๆครับ อำลำมันอำลำรู้จักไหม ก็ยังบ่ทันเปื่อยดีปานใดอยู่ ต้มจะน้ำแห้ง นี่อย่างน้อยมันเนาะ โอ้ริมเลือดมัน ค้างอยู่ ใส่มัน เบิ่งขนาดหัวมันเลยนะครับ บ้าน ในครั้งนี้เนี่ยสมหัวปลาคอนี่ไหม อุ๊ย เลือดมัน เนี่ยสาเหตุที่ต้มเปรตเพราะยังไม่ได้กินเลือดมันครับ เลือดมันจะเป็นเส้นเป็นเส้นออกมาเลย มากินมันเนี่ยว้ายหวาน เนื้อไหลเลยครับตัวนี้สุดยอดเลย น้ำแบบคุกคิกนะ สุดยอดเลยมันเนี่ย โอ้ยโอ้ กลางปักมือ มาครับ มาไหวอย่าฝืนนะครับ ติดคอตายได้เลยนะ ใส่ใบนี่พร้อมนะครับ ใบกะเพรา ใบกะเพรามันดับกลิ่นคาวได้ ตัวใหญ่เนื้อมันไหลเลยครับ เบิ่งก้างมัน แถวนี้ยังไม่ได้ครับอันตรายเลย บางคนที่ยำนะครับอันตรายครับ เสริมแคลเซียมเขาว่า ก่อนจะเองก็ยำให้ละเอียดก่อน นะครับ ผมมักจะใส่มันนี่แหละโอ้สุดยอดเลยครับแซ่บอีหลี สุดยอดเลย เมื่อนั้นซื้อมา ให้รุ่นน้องกินนั่นมันมีแต่ตัวน้อยครับ3 ตัวครึ่งกิโลครึ่งกิโล นี่ตัวเดียวนี่เกือบโลครับ มันขายโลละ200นี่ ถือว่าแพงอยู่นะครับโล200นี่ จะคำก่อน เอาละครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกบริษัทแพ้มีขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับจากพบกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ กินให้เก่าเด่นไม่ได้ทิ้งเลยนะ